อันนี้แถมท้ายให้นะ จบละนะสิบข้อวันนี้ที่ว่าคุณควรจะเข้าใจกับความรักว่ามันเป็นแบบไหนนะ มีหลายรูปแบบกำลังจะบอกว่า บางคนเนี่ยเขาเลิกกันไปเนี่ยบางทีอย่าบอกเลยว่าเลิกกันไปแล้วยังจะเป็นเพื่อนกันได้อย่าโลกสวยขนาดนั้นนะคะมันเป็นบางคู่เท่านั้นที่ทำได้เราก็อาจจะเห็นตัวอย่างดาราบางท่านนะเขาทำได้แหละเขาทำได้จริงนะคะเออ อย่ามากินข้าวด้วยกันแฟนเก่า สามีเก่าภรรยาเก่าอย่ามากินข้าวกันกับแฟนใหม่ภรรยาใหม่ได้รวมกันลูกใหม่ลูกเก่าปนกันนัวเนียเลย บางบางคนเป็นนะคะทำได้ทำใจได้นะคะอืมแต่ถามว่าความรู้สึกลึกๆข้างในเลยเนี่ยถ้าเกิด เขาเรียกอะไรอะแหวกหัวใจออกมาดูแต่ละคนมันน่าจะพังพินาศไปแล้วนะคะสำหรับคู่อดีตคู่ภรรยาคู่สามีนะคะมันไม่สามารถจะมาจูนกันติดหรือต่อกันติดจะต่อให้เอาลูกมานั่งหัวโดอยู่มันมันต่อกันไม่ติดหรอกค่ะ นะความเป็นอดีตมันก็คืออดีตนะมันมีมันมีแค่ความรู้สึก ถ้าเกิดคุณจบกันด้วยดีนะมันจะมีแค่ความรู้สึกที่ว่า น้อยคนนะจะแบบไม่รู้จะยกตัวอย่างไงน้อยคนนะที่จะจบกันด้วยดีเพราะว่าถ้าจบด้วยดีมันคงจะไม่จบ มันมันฟังแบบงงๆนะความสัมพันธ์แบบนี้มันดูงงๆใครที่พูดบอกว่าจบกันด้วยดีมันไม่มีหรอกค่ะ คู่ไหนที่มันจบกันด้วยดีจบกันด้วยดีก็คือ ถ้าความรู้สึกมันยังดีอยู่มันจะจบทำไมใช่ไหมอืม ถ้าเราอย่าไปติดคำพูดที่ว่าจบกันด้วยดีหมายถึงว่าจบกันด้วยดีของของบ้านเราเนี่ยของภาษาไทยเนี่ยอาจจะมองเป็นว่าจบกันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบ่งผลประโยชน์กันลงตัว นะสมมติว่าหย่าอะไรกันแล้วแบบว่าผลประโยชน์ลงตัวแล้วก็ต่างคนต่างแบบ ไม่มีไม่ไม่ด่ากันไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยคนไทยอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ว่านี่คือการจบกันด้วยดีนะแต่จริงๆแล้วไม่มีหรอกค่ะความรักที่จบกันด้วยการเลิกลาหรืออะไรแล้วมันจะกลายเป็นการจบกันด้วยดีมันก็คือเป็นบาดแผลในใจทุกคนแหละมันมีมีบาดแผลทุกคนแล้วก็มีรอยตำหนิอยู่ในใจของเราทุกคน มีความเกลียดชังมีความโกรธ ไม่พอใจอยู่ในนั้นนะคะเราอย่าหลอกตัวเองเราอย่าเราอย่าสร้างสร้าง มโนให้มโนภาพให้มันแบบว่า ก่อนที่เราทุกคนจะไปเซ็นใบหย่าก่อนที่คุณทุกคนจะไปเซ็นใบหย่าคุณจะต้อง รู้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นลำดับเหตุการณ์ได้แล้วว่า อะไรมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นใครผิดใครถูกมาจนถึงวันที่คุณเซ็นใบหย่าเพราะฉะนั้นนะ ให้คุณเข้าใจว่า มันไม่มีอะไรที่ถ้าการจบจะจบกันด้วยดี มันมันก็คือการจบ การจบก็คือการจบ การเลิกรา การตัดสินใจแยกทาง การตัดสินใจที่จะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ เพราะนิสัยทั้งคุณและเขามันไปกันไม่ได้ นิสัยแย่ๆ นิสัยที่หลายๆอย่างที่คุณกับเขาไปกันไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องไปพิจารณาดูนะ ไม่มี อย่าใช้คำพูดนี้ในทางที่ผิดๆ จบกันด้วยดี อาจจะเป็นการอย่างที่โค้ชยกตัวอย่างไปว่าความหมายของการจบกันด้วยดีของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้นะ แต่ก็พูดได้แหละ ถ้าใครอยากพูดก็พูด พูดต่อไป แต่ถ้าเป็นโค้ชโค้ชจะไม่ไม่ใช้คำว่าจบกันด้วยดีนะ เพราะว่ามันมันไม่มีการจบบนโลกใบนี้ที่มันจบกันด้วยดีหรอกนะคะ ในตามหลักความจริงแล้วอะมันทุกคนต่างได้บทเรียนกันไปนะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็ได้บทเรียนอะไรที่มันมันก็ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าได้บทเรียนที่ดี เราต่างคนต่างอาจจะยังไม่ยอมจบหรอกนะคะ แต่มันต้องได้บทเรียนที่ไม่ไม่ค่อยดีสิ เราถึงจะได้ตัดสินใจที่จะ move on ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้คำพูดที่ค่อนข้างผิดก็ได้นะคะ อืม แล้วเราก็ไปไปยึดยึดสิ่งนี้มาตลอดว่ามันคือการจบกันด้วยดี การจบไม่มีใครจบสวย ไม่มีใครจบดีหรอกนะคะ มันมันย่อมฝากบาดแผล มันย่อมฝากบทเรียนอะไรบางอย่างไว้ให้คุณเสมอในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ พูดจนเจ็บคอปวดหัว อากาศก็แย่นะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว พอตอนเย็นอากาศเย็น พอตอนเช้ามาร้อน ถึงกลางวันถึงบ่ายร้อนมาก ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ก็ยังห่วงใยกันเหมือนเดิมนะคะ ในทุกๆปีนะคะ ต่อให้คุณติดตามหรือไม่ติดตามเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยาก support ก็ขอให้ไปกด Subscribe